คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 198 ข่าวลือที่น่ากลัว คฤหาสน์อินทรีผู้ใดสร้างไม่ปรากฏ ที่นี่เคยเป็นคฤหาสน์ของวีเขา ต่อมาเที่ยงคืนวันหนึ่ง มีโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปฆ่าวีเขา ข่มขืนภรรยาและลูกสาว จากนั้นสังหารคนทั้งหมด มีคนกล่าวว่าวิทเขาเป็นผู้ศรัทธาในนิกายสื่อวิญญาณ มีความสามารถในการควบคุมวิญญาณและความตาย อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏร่างของวีเขา แต่มีคนพบเห็นศพของกลุ่มโจรพวกนั้นในคฤหาสน์ พวกเขาตายในสภาพที่ดูไม่ได้ พวกเขาถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม และสภาพของโจรหลายคนถูกทรมานจนตายทั้งเป็น ตั้งแต่นั้นมามีข่าวลือว่าคฤหาสน์ของวีเขาต้องคำสาป เมื่อ10 ปีก่อน นักธุรกิจคนหนึ่งได้ซื้อคฤหาสน์ต้องสาปหลังนี้ในราคาที่ถูกมาก และเปลี่ยนชื่อเป็นคฤหาสน์อินทรีเปลี่ยนแปลงคฤหาสน์เป็นอพาร์ตเมนต์ให้ผู้ที่อยู่เมืองรังอินทรีเช่าเพื่อพักอาศัย ในตอนแรกไม่มีใครต้องการเช่าคฤหาสน์ต้องสาป เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยากจะเช่าและพักอาศัยอยู่ที่นั่น นักธุรกิจจึงคิดที่จะลดค่าเช่า วิธีนี้ได้ผลจริง ในระยะเวลาสั้นๆ มันดึงดูดผู้เช่าจำนวนมากที่กำลังมองหาที่พักราคาถูก เดิมก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใด ผู้เช่าอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกต่างมีความสุข แต่ช่วงเวลาดีๆอยู่ได้ไม่นาน ผู้คนก็ค่อยๆพบว่าคนที่พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์มักจะหายตัวไป มีห้องว่างใหม่ทุกวัน และมีคนย้ายเข้ามาทุกวัน แต่ไม่เคยเห็นมีใครย้ายออกไป เมื่อถึงตอนนี้ ผู้คนจำนวนมากเริ่มพบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีบางอย่างผิดปกติ อัศวินและผู้ควบคุมกฎระเบียบแห่งเมืองรังอินทรีเริ่มเข้ามาตรวจสอบเช่นกัน พวกเขาส่งคนจำนวนมากไปตรวจสอบคฤหาสน์ทั้งภายในและภายนอก ทุกซอกมุม แต่ก็ไม่พบปัญหาใด ไม่มีใครรู้ว่าคนเหล่านั้นหายไปไหน นักธุรกิจก็เอาแต่ตำหนิว่าคนพวกนั้นแอบหนีไปเพราะค้างค่าเช่า ไม่มีหลักฐาน ไม่พบเบาะแส ผู้ควบคุมเหล่านั้นก็เชื่อเรื่องไร้สาระของนักธุรกิจ เชื่อกันว่าผู้เช่าเหล่านั้นแอบหนีไปเพราะไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ นักธุรกิจคือเหยื่อ นั่นคือข้อสรุปที่สำนักควบคุมได้รับในท้ายที่สุด และปล่อยเรื่องนี้ให้เงียบไปในที่สุด จนกระทั่งเวลาต่อมา มีเด็กสาวที่ร่างชุ่มโชกไปด้วยเลือดหนีออกมาจากคฤหาสน์อินทรีเวลานั้นเธอเสียชีวิตด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสจากการเสียเลือดมากเกินไป ผิวหนังบนใบหน้าของเธอถูกถลกออก ดูเหมือนว่าจะถูกล่วงละเมิดอย่างไร้มนุษยธรรม หลายคนเห็นกับตาว่าหญิงสาวหนีออกจากคฤหาสน์อินทรีอาคารต้องสาปนี้เป็นที่โจษจันอีกครั้งต่อหน้าสาธารณชน ในเวลานี้นักธุรกิจไม่อาจปฏิเสธได้ เขาหลบหนีไป เขาเหมือนระเบิดหายไปจากโลกนี้ และไม่มีผู้ใดได้พบเขาอีก ส่วนผู้เช่ารายอื่นก็หายไปด้วย ไม่มีใครรู้ว่าหายไปอยู่ที่ไหน พวกเขาหายไปพร้อมกับนักธุรกิจ ประมาณว่าคงถูกทรมานจนตายเหมือนกับเด็กสาวคนนั้น สิ่งนี้คือตำนานสยองขวัญของคฤหาสน์อินทรีหลังจากที่ผีอมควันพูดจบ เขาก็หยิบไวน์แดงบนโต๊ะสุราขึ้นจิบคำใหญ่ พูดว่า ปัจจุบันนี้คฤหาสน์อินทรีได้กลายเป็นตำนานสยองขวัญของเมืองรังอินทรีทั้งยังเป็นข้อห้าม ใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์อินทรีแต่ละคนล้วนจบแบบไม่สวย จะให้ฉันจ่ายเงิน 10,000 เหรียญทอง เพียงเพื่อฟังเรื่องสยองขวัญอย่างนั้นหรือ มู่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ฉันรู้สึกมันไร้ค่ามาก ผีอมควันหัวเราะกล่าวว่า อย่ากังวลไป ฉันยังมีข้อมูลพิเศษอีกชิ้นหนึ่งซึ่งฉันแถมให้ฟรี อะไร คุณตามหาอลิซาอยู่ไม่ใช่หรือ ลูกชายของเธอชื่อซอเยอร์ มีคนเห็นเขาเข้าไปในคฤหาสน์อินทรีและไม่ได้ออกมา ผีอมควันพูด ใคร คุณกำลังถามว่าใครเห็น ผีอมควันถามกลับ มู่เฉินพยักหน้า ผีอมควันปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ฉันไม่สามารถบอกได้ ฉันต้องเก็บเป็นความลับ และมันเป็นการปกป้องแหล่งข้อมูลของฉันด้วย มู่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แค่นี้ยังไม่พอ ฉันกำลังตามหาอลิซาไม่ใช่ลูกชายของเธอ ข้อมูลชิ้นนี้ของคุณไร้ประโยชน์ ผีอมควันเริ่มกังวลรีบพูดว่า คุณพูดได้อย่างไรว่ามันไร้ประโยชน์ อลิซาและซอเยอร์ต่างพึ่งพากันและกันทั้งชีวิต ตราบใดที่คุณพบซอเยอร์ เขาจะนำคุณไปถึงอลิซา มู่เฉินยังคงส่ายศีรษะ เขายังเข้าใจความจริงนี้ เพียงแต่เขาต้องการดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากปากของผีอมควัน คุณอยากรู้อะไรอีก ผีอมควันถาม ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคฤหาสน์อินทรี ดูจากท่าทางของคุณ คุณคงคิดไปคฤหาสน์อินทรีสินะ ผีอมควันเกลี้ยกล่อมอย่างมีน้ำใจ ที่แห่งนั้นมันชั่วร้ายมาก ฉันแนะนำว่าอย่าไปเลย อย่านำชีวิตไปทิ้งที่นั่น ฉันไม่กลัว มู่เฉินกล่าว เอาละ ในเมื่อคุณไม่กลัวตายฉันจะบอกให้ ก่อนหน้านี้มีนักผจญภัยไปที่คฤหาสน์อินทรีพวกเขาหายไปโดยไม่มีข้อยกเว้น หายไปทั้งหมด ไม่มีใครรอดออกมาหรือ มีเพียงไม่กี่คนที่ออกมาจากคฤหาสน์อินทรีทั้งที่ยังมีชีวิต แต่ความชั่วร้ายของคฤหาสน์อินทรีคือ คนที่ออกมาจากคฤหาสน์ทั้งที่ยังมีชีวิตได้ฆ่าตัวตายด้วยเหตุผลต่างๆนานา น้ำเสียงของผีอมควันสั่นเล็กน้อย หลังจากที่เขาพูดจบ เขาก็หยิบแก้วสุราขึ้นมาจิบทันที เห็นได้ชัดว่าเขาหวาดกลัว มู่เฉินขมวดคิ้ว เมืองรังอินทรีไม่มีคนเก่งกล้าหรือ เพียงแค่หานักบวชอาวุโสระดับ 80 ของวิหารไปตรวจสอบก็น่าจะได้เรื่องแล้ว มันไม่ง่ายอย่างนั้น ผีอมควันพูดอย่างเหยียดหยาม หลังจากนั้นมีนักบวชอาวุโสระดับ 160 มาพร้อมกลุ่มอัศวินเข้าไปสำรวจคฤหาสน์อินทรีท้ายที่สุดก็ไม่พบอะไร เสียเวลาเปล่า ดวงตาของมู่เฉินเบิกกว้างเล็กน้อย เขาคิดไม่ถึงว่าเมืองรังอินทรีจะมีสถานที่ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ แม้แต่นักบวชอาวุโสระดับ 160 ยังไม่ประสบความสำเร็จ เป็นการเดินทางที่เปล่าประโยชน์ ทำไมเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ในชีวิตที่แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมรู้สึกเหตุการณ์นี้เหมือนกับในเมืองสีสันยามราตรี เป็นไปได้ไหม สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับจอมเวทฝันร้าย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ ความสนใจของมู่เฉินในการสำรวจคฤหาสน์อินทรีก็มีมากขึ้น เมื่อเห็นว่าไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะได้รับจากผีอมควัน มู่เฉินและซ่งเจียก็กล่าวอำลา ทั้งสองมาที่ประตูคฤหาสน์อินทรีอีกครั้ง มู่เฉินพูดกับซ่งเจีย ฉันจะเข้าไปค้นหาเบาะแส คุณรอฉันอยู่แถวนี้ ซ่งเจียสั่นศีรษะ ปฏิเสธอย่างเฉียบขาด ไม่ พี่มู่เฉิน ฉันจะร่วมทางไปกับคุณ คุณควรรออยู่ที่นี่ สถานที่แห่งนี้แปลกประหลาดเกินไป คุณไม่ได้ยินที่ผีอมควันพูดเมื่อครู่หรือ มู่เฉินกล่าว นั่นฉันยิ่งต้องอยู่กับคุณ พวกเราถ้ารอดก็รอดด้วยกัน ถ้าตายก็ตายด้วยกัน ซ่งเจียพูดอย่างหนักแน่น มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆ ไม่เป็นไรหรอก แม้ว่าฉันจะถูกควบคุม แต่ยังมีหนทางออกมาได้ ไม่ต้องกังวลไป